นะ ใครอยู่กับแมวนะครับเป็นสาวกแมวน่าจะรู้ดีนะครับว่า สมองแม่งไม่ไม่คิดอะไรหรอกเขาจะเล่นอย่างเดียว บัวกันไปหมดนะครับ นี่ก็ตัว คุณจะมีความสุข ในการตามแมวนะครับคุณจะไม่มีสมองไปเป็นในลักษณะว่าเป็นโรคซึมเศร้าได้เลยนะครับคุณจะไม่สามารถซึมเศร้าได้เพราะว่ามันมีเรื่องให้คิดตลอดเวลาว้าย ตีกันแล้วตีกันแล้วตีกันแล้วเร็วเร็วจับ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 ไว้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  ตามเร็วตาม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 นี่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  ไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่าถ้าคุณเลี้ยงแมวแล้วจะเป็นโรคซึมเศร้า ไม่มีโอกาสได้ซึมเศร้าแน่ เพราะสมองมันจะคิดตลอดว่าจะตามจับมันที่ไหนได้ นี่หน้าตอนซนอย่างนี้นะครับหน้าซนๆหน้ามัวมัวหน้าดื้อๆโอ้ยอะไรก็กัดกลองอีกอู้ดูดิ คุณจะเป็นโรคซึมเศร้าได้ยังไงครับถ้าคุณเลี้ยงแมว คุณจะไม่มีเวลาคิดเป็นโรคซึมเศร้าได้เลยนะครับ อ่ะฝากติดตามเด็กๆด้วยนะครับเจ็ดประจันบานของผม เอาเฮียแป๊บเดียวหายไปไหน